รถที่ไม่พึงประสงค์ รถนี่แล่นผ่านหม่องใดมีแต่คนส่ายหน้าแล้วก็จับจมูกแน่นๆ <laughs> รถเหม็นมาแล้ว แต่ก็ต้องพึ่งพาเขา รถคันนี้จะแล่นออกแล่นเข้าจนกว่าจะมืดอะ ดึกดื่นเที่ยงคืนถ้าเจ้าก็บ่นอนอะ <laughs> มันเป็นช่วง ช่วงแบบเร่งรีบเนาะ ช่วงเร่งรีบคือช่วงก่อนที่ถ้าเจ้าจะไถกลบก็คือต้องเอา อ่า มูลสัตว์หรือว่าเอาปุ๋ยคอกนี่แหละ ปุ๋ยคอกบ้านเฮานี่แหละ เอาไปโรยหน้าก่อน หว่านปุ๋ย ก็จะมีทั้งปุ๋ย ปุ๋ยแห้งปุ๋ยเปียกนั่นแหละ แต่เขาบอกว่าปุ๋ย ปุ๋ยที่ ที่เขาหมักไว้อะ ไอ้ที่มันเป็นน้ำน่ะ ที่มันเป็นกลิ่นเหม็นๆน่ะ จะคุณภาพดีกว่าปุ๋ยที่มันแห้งๆ อันนี้ก็บ่รู้คือกันเนาะ เขาว่า <laughs> เขาว่า บรรยากาศตอนบ่ายๆแก่ๆ อยู่ประมาณนี้แหละ อากาศก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ท้องฟ้าก็จะแบบ แก้วว่าใสแล้วเนี่ย อายเลยอะ <laughs> บ่มีเมฆบ่มีหยังทั้งนั้น มีแสงแดดนะ แต่ว่าความหนาวนี่ ความหนาวจะมานำ อ่า นำลม ลมช่วงนี้ก็คือเป็นลมหนาว อากาศยังหนาวเย็น จะเข้า อ่า มิถุนาแล้วอะ จะเข้าซัมเมอร์แบบเป็นทางการแล้วอะ อากาศก็ยัง ยังหนาวอยู่ ก็คือหนาว หนาวตามแรงลมนี่แหละ ถ่ายเก็บไว้ก่อน ก่อนที่จะไถกลบ คือจะบ่ปล่อยให้เลา บ่ปล่อยให้เลาแบบ อ่า เปลี่ยนสภาพจากสีเหลืองกลายเป็นสีขาวอะ เพราะว่าถ้ากลายเป็นสีขาวปุ๊บ เอาละบาดเนี่ย คนที่แพ้ก็แพ้ เนี่ย เขาก็จะแล่นอยู่จั่งซี้ แล่นเข้าแล่นออกอยู่หมดมื้อ รถส้วม <laughs> ถ้าบ้านเราก็คือรถส้วมเนาะ ถ้ายืนอยู่นี่คือยืน ยืนนับเลยเด้อว่ามื้อนี้ได้จักเที่ยวแล้วประมาณนี้เลยอะ แล่นออกแล่นเข้าคือเป็นช่วง ช่วงที่แบบว่าเร่งรีบ เป็นเวลาเร่งรีบก็ว่าได้ ไป เขาจะไปดูดเอาอยู่บ่อ อยู่ในฟาร์มเนาะ อยู่ในฟาร์ม ฟาร์มที่เขาเลี้ยง เลี้ยงงัว เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะนั่นแหละ มันก็จะมีบ่อ บ่อที่น้ำ น้ำ น้ำขี้น้ำเยี่ยวนี่แหละ ไหลลงไป ไปรวมกันอยู่หั้น ฮอด อ่า เวลาใช้การใช้งานก็คือไปดูดเอา ก็คือจั่งรถ รถดูดส้วมบ้านเรานี่แหละ คล้ายคล้ายกัน แต่มันเป็นปุ๋ยหมักเนาะ เป็นปุ๋ย เป็นมูลของสัตว์ คุณภาพสุดยอด บ่ต้องใช้ อ่า ปุ๋ยแบบ บ่ต้องใช้แบบปุ๋ยเคมี ใช้ปุ๋ยแบบนี้หว่านเลย แล้วก็เตรียมไถกลบเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ เอาภาพบรรยากาศแล้วก็กลิ่นเหม็นๆ <laughs> เหม็นแบบทั่วถึงในตอนนี้เนาะ เอาบรรยากาศมาฝากค่ะ